สำหรับดิวการออกกำลังกายไม่ใช่เพื่อการแข่งขันอีกต่อไป แต่การมีวินัยและการฝึกฝนถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดูแลตัวเอง การรับประทานอาหารที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ และการเผาผลาญไขมัน ก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้เป้าหมายที่วางไว้ใกล้เข้ามาอีก รูปร่างที่เปลี่ยนไปและชัยชนะที่ได้มา บอกได้เลยว่า เพราะดิวแข่งกับตัวเอง